สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับ ก็ฝากกันเหมือนเดิมครับ เรื่องของ Facebook Fanpage ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างทั้ง 2 ลิงก์นะครับ เรามากันที่เรื่องแรกครับ ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากนะครับเทนฮากเนี่ยก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่ามีความสุขกับผลงานของลูกทีมทุกคนที่ได้มีการแสดงให้เราได้เห็นครับจากเกมนัดล่าสุดผลสกอร์โดยรวมทั้ง2เลกเนี่ยก็ชนะไป 5-1 ด้วยกันนะครับนักเตะทุกๆคนเนี่ยทำได้ดีมากครับมันเป็นอีกครั้งครับที่นักเตะซึ่งถูกส่งลงสนามเนี่ยสามารถทำหน้าที่แล้วก็สร้างผลงานที่ดีออกมาได้เราเนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่ 11 ตัวจริงแต่เราเนี่ยมีทีมที่ดีนะครับนี่คือสิ่งที่ทางเทนฮากมีการกล่าวชมนะฮะภาพรวมนะครับส่วนเรื่องของบรูโน่ เฟอร์นันเดสเนี่ยเทนฮากบอกว่าเขามีความสำคัญมากนะครับในการเล่นสวนกลับแล้วก็เพรสซิ่งนะฮะเขามีความยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากในการปรับเปลี่ยนทิศทางของบอลนะครับเขาเป็นตัวอย่างให้กับทีมแล้วก็อยู่ในช่วงฟอร์มที่ยอดเยี่ยมในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับดูเหมือนว่าเขากำลังจะดีขึ้นแบบเรื่อยๆนะฮะในเรื่องของตำแหน่งของทางบรูโน่ถ้าเกิดเราได้สังเกตเห็นเนี่ยก็คือในเกมนี้บรูโน่เนี่ยลงมาค่อนข้างต่ำนะฮะแล้วก็มีการดันเฟสเนี่ยขึ้นไปเหมือนกับยืนสูงกว่าบรูโน่เสียอีกนะฮะซึ่งเทนฮากบอกว่าบรูโน่เล่นได้หลากหลายตำแหน่งนะครับเรื่องดังกล่าวเนี่ยก็ไม่ได้มีข้อผิดพลาดหรือว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับแล้วก็เรื่องของเดวิด เดกานะครับเทนฮากบอกว่าผลงานของเดวิด เดกาที่แมนยูในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมันยอดเยี่ยมมากเขาเอาชนะสถิติของปีเตอร์ชไมเคิลนะครับคุณต้องเก่งมากๆครับในฐานะผู้จัดการทีมผมเนี่ยวางใจในตัวของเขาโดยเสมอนะครับนะแล้วก็ประเด็นเกี่ยวกับมาคาแรชฟอร์ดด้วยนะครับเทนฮากเนี่ยได้มีการพูดถึงแรชฟอร์ดว่ามันก็เป็นการบ่งบอกหลายๆเรื่องนะเกี่ยวกับผลงานของทีมแล้วก็ตัวของแรชฟอร์ดเองที่เราเนี่ยมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้หลายครั้งแล้วนะครับถ้าเกิดแรชฟอร์ดมีสมาธินะครับแล้วก็เป็นตัวของตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่สามารถทำประตูได้ด้วยวิธีการเล่นของเราเนี่ยและเขาเนี่ยก็จะมีความสามารถในการจบสกอร์นั่นเองนะครับก็ภาพรวมเนี่ยแรชฟอร์ดอยู่ในทิศทางที่ดีจริงๆนะฮะในช่วงนี้แถมทั้งเรื่องของสถิติของแรชฟอร์ดเนี่ยนะฮะตอนนี้ครับมาคาแรชฟอร์ดทำประตูในทั่วยุโรปให้กับแมนยูแซงหน้าคริสเตียโนโรนัลโดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทำให้ตอนนี้แรชฟอร์ดเนี่ยตามหลังนักเตะรุ่นพี่ระดับตำนานของทางสโมสร 4 รายด้วยกันที่เป็น ลิสต์ดาวซัลโวในเรื่องของบอลถ้วยยุโรปนะประกอบไปด้วยเวลูนี่ 42 ประตูนะฮะรุดฟานิสเตอรอย 38 ประตูนะครับไรอันกิก 30 ประตู แล้วก็พอสโคเนี่ย 26 ประตู ส่วนมาคารัสฟอร์ดเนี่ยนะฮะก็แซงหน้าโรนัลโดไปนะครับ 25 ประตูนะฮะตามนี้นะครับ ส่วนเรื่องของฟากุนโด เปเยสตรีครับ เจ้าตัวก็ออกมายอมรับครับว่ามีความสุขเป็นอย่างมากที่ได้รับโอกาสลงเล่นในฐานะตัวจริงให้กับทีมนัดแรกนะครับฟากุนโดบอกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อครับเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมากแถมยังมีเรื่องที่น่าภาคภูมิใจในเรื่องของการที่ได้ลงเล่นให้กับสโมสรที่ยอดเยี่ยมแห่งนี้ แล้วก็โชคดีมากที่พวกเราเนี่ยสามารถเอาชนะการแข่งขันดังกล่าวได้อีกด้วย ถึงแม้ว่าจะเป็นเกมเยือนก็ตามสำหรับสถิติของฟากุนโดก็ถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันครับแล้วมันก็อาจจะเป็นการแสดงให้เห็นว่าฟากุนโดอาจจะได้รับโอกาสหลังจากนี้เป็นต้นไปเพิ่มขึ้นอีกด้วย เขาเนี่ยมีการเลี้ยงบอลผ่านสำเร็จ 3 ครั้งนะครับ ในขณะที่เรื่องของการสัมผัสบอลเนี่ย 53 ครั้งนะครับ แล้วก็ยังมีส่วนร่วมในการเล่นร่วมเล่นกับเพื่อนอีกมากมายนะฮะ จังหวะ 1-2 ทำชิ่งกับเพื่อนก็มีให้เห็นเหมือนกันนะครับ มีสถิติความแม่นยำในการจ่ายบอลถึง 83% นะฮะ การจ่ายบอลยาวแม่นยำ 2 ครั้ง แล้วก็ครอสบอลสำเร็จ 1 ครั้งนะครับ ผลงานต่างๆก็ดีทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับนั่นแหละนะครับ สิ่งนี้ทางเอริก เทนฮากก็ได้มีการกล่าวชมหลังเกมเหมือนกันว่าประสิทธิภาพที่เราได้เห็นกันเนี่ยส่วนหนึ่งมันก็มาจากการฝึกซ้อมด้วยนะครับที่เขาเนี่ยมีการพัฒนาขึ้นในทิศทางที่ดีมีความแข็งแกร่งมากขึ้น ให้ดูจากเกมหลังๆมานี้นะฮะที่ฟาคุนโดได้รับโอกาสเป็นตัวสำรองบ้าง ก็มีการฉายแววออกมาให้เราได้เห็นกันนะครับ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านั้นจะมีเรื่องราวที่ยากลำบากในการปรับตัวหรือว่าการเล่นต่างๆของฟาคุนโดก็ตาม แต่ว่าตอนนี้เขามีการฉายแสงออกมา มีพัฒนาการที่เราเนี่ยต้องติดตามเป็นพิเศษนะครับ อะไรประมาณนั้นนะฮะ ทั้งเรื่องของการเลี้ยงบอล ครอสบอล การวิ่ง รวมไปถึงการทำหน้าที่เกี่ยวกับเกมรับด้วยนะครับ นี่คือสิ่งที่เทนฮากกล่าวชมนะ ส่วนนักเตะอีกหนึ่งคนครับที่ต้องกล่าวชมเหมือนกันก็คือลิซันโดร มาร์ติเนสครับ นัดนี้ยืนคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์ก็ยังคงทำได้ดีครับ จัดการเกมรุกของเรอัล เบติสได้ดีพอสมควรนะฮะ อาจจะมีหลุดๆไปบ้าง มันก็เป็นเรื่องปกติ แต่ภาพรวมเนี่ยถือว่า perfect อยู่นะครับ มาร์ติเนสเนี่ยเข้าสกัดบอล 100% นะครับ ก่อนที่จะมีการโดนเปลี่ยนตัวออก แล้วก็ส่งดีเลิฟลงมานะฮะ มีความแม่นยำในการส่งบอลให้กับเพื่อนร่วมทีม 93% สัมผัสบอล 50 ครั้งนะครับ แล้วก็จ่ายบอลสำเร็จ 27 ครั้งนะครับ จ่ายบอลยาว 4 ครั้งนะครับให้กับเพื่อนร่วมทีมนะฮะ แล้วก็สำเร็จถึง 3 ครั้ง มาร์ติเนสมีการสกัดกั้นจังหวะสำคัญ 3 ครั้ง แล้วก็ประสบความสำเร็จในการดวลกับคู่แข่งเนี่ย2 ครั้งด้วยกันนะครับ แถมทั้งยังมีคลีนชีทติดมือไปด้วยนะครับ ก็ผลงานยกเครดิตให้กับแนวรับของทีมแล้วก็เดวิด เดกาด้วยส่วนหนึ่งนะฮะ รวมไปถึงแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับ ก็ถือว่าในมุมมองผมเนี่ย ผมว่าแม็กไกวร์ในเกมนัดล่าสุดอาจจะมีหลุดๆไปบ้าง แต่ภาพรวมก็ทำได้ดีนะครับ แม็กไกวร์เนี่ยก็ได้มีการออกมาเปิดเผย ผลงานทีมภาพรวมครับที่ทำได้ดีในเกมนัดล่าสุดนะฮะทั้ง2เกมเนี่ยมันออกมาดูดีมากครับแม็กไกวร์กล่าวแบบนั้นครับแต่ว่าพอครึ่งหลังเนี่ยอย่างเช่นเกมล่าสุดเลข2นะก็คือเราทำได้ดีจริงๆนะฮะเราได้ประตูขึ้นนำนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ทำได้ดีเพิ่มขึ้นตามลำดับนะฮะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็แน่นอนครับว่าเราก็เป็นการคุมเกมได้ทั้งหมดนั่นแหละตั้งแต่ครึ่งหลังเป็นต้นไปตั้งแต่แรดฟอร์ดยิงนะฮะส่วนเรื่องของโอกาสการลงสนามเนี่ยเจ้าตัวไม่ซีเรียสนะครับเจ้าตัวก็ออกมาเปิดเผยแล้วว่าโอเคแหละผมต้องการลงสนามมากขึ้นต้องการเป็นตัวจริงเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเขาก็พยายามทำงานอย่างหนักทุ่มเททั้งเรื่องการฝึกซ้อมแล้วก็เรื่องของนอกสนามอะไรต่างๆนะฮะก็สุดท้ายเนี่ยนะครับถ้าเกิดทีมเนี่ยมันไปต่อได้ทีมมันอยู่ในทิศทางที่ดีแล้วเจ้าตัวเนี่ยก็ไม่ได้ซีเรียสนะถ้าเกิดแบบเขาเนี่ยไม่ค่อยได้รับโอกาสสักเท่าไหร่นะฮะคือยังไงก็ได้นะครับแล้วก็มั่นใจว่าเขายังมีบทบาทสำคัญกับทางสโมสรต่อไปนะครับสิ่งนี้ทางบอสโคเนี่ยก็ได้มีการกล่าวชมเหมือนกันเพราะว่าแม็กไวร์เนี่ยออกมายืนยันว่าเขาเนี่ยมีบทบาทที่จะต้องช่วยให้ทีมประสบความสำเร็จไม่ว่าจะได้รับโอกาสลงสนามหรือเปล่านะฮะทางบอสโคก็ออกมากล่าวชื่นชมเกี่ยวทัศนคติของทางแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่ได้มีการให้สัมภาษณ์จุดนี้หลังเกมเหมือนกันนะครับประโยคนี้เลยนะฮะประโยคเมื่อกี้นี้เลยนะฮะที่แม็กไกวร์พูดออกมาเนี่ยพอสโคก็ชื่นชมเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งครับที่พอสโคมีการพูดถึงประเด็นของแมนยูเนี่ยแน่นอนครับว่าช่วงเนี้ยแมนยูจะมีข่าวเกี่ยวกับการมองหาศูนย์หน้ารายใหม่นะครับพอสโคก็ได้มีการวิเคราะห์เหมือนกันนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยศูนย์หน้าแบบไหนหรือว่าใครที่น่าจะเหมาะสมสำหรับสโมสรแมนยูนะครับพอสโคเนี่ยคิดว่าในรายของแฮร์รี่เคนเนี่ยมันเป็นเรื่องยากนะฮะสำหรับแมนยูเพราะว่าสเปอร์เนี่ยก็ไม่น่าจะปล่อยให้กับแมนยูแบบง่ายๆนะครับโอซิมเฮนเองก็ยอดเยี่ยมนะแต่ก็คิดว่าโอซิมเฮนน่าจะเหมาะกับ chelsea มากกว่านะครับในมุมมองส่วนตัวของสโคเนี่ยเขามองไปว่า ลอตาโร มาร์ติเนสของอินเตอร์มิลานครับน่าจะเหมาะกับสไตล์การนำทีมของเอริกเทนฮากมากกว่าตัวเลือกรายอื่นนะครับแล้วก็พอสโคก็ได้มีการออกมาหนุนหลังจาดอนซานโชด้วยนะครับซึ่งขอสรุปแบบง่ายๆครับเกี่ยวกับบทสัมภาษณ์บทนี้นะฮะสโคเนี่ยเขาก็บอกว่าทางจาดอนซานโชเนี่ยนะครับจะไปรอดกับทางสโมสรแมนยูแน่นอนนะครับถึงแม้ว่าช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาจะมีปัญหาก็ตามแต่หลังจากที่เขาจัดการเกี่ยวกับปัญหาเรียบร้อยแล้วเขาก็มีส่วนร่วมเกี่ยวกับการทำประตูให้กับทีมได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดแบบรอบข้างของเขาเนี่ยมีองค์ประกอบที่ดีอย่างเช่นย้อนกลับไปที่ดอร์ทมุนด์เนี่ยเขามีตัวด้านหลังที่ดีอย่างเช่นแบ็คขวาแบ็คซ้ายที่ดีนะฮะในการเล่นเกมรุกเติมขึ้นมาช่วยเล่นจาดอนซานโชเนี่ยซึ่งมันก็สามารถผลักดันให้จาดอนซานโชมีผลงานที่ดีขึ้นด้วยนะครับทั้งมีเรื่องของการมีส่วนร่วมกับเกมนะครับแล้วก็มี บทบาทมากขึ้นในระหว่างเกมอีกด้วยนะฮะเจดอนซานโชอาจจะไม่ใช่นักเตะที่มีความเร็วสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดแบบมี backup หรือว่ารอบข้างที่ดีเนี่ยมันก็ช่วยส่งเสริมในเรื่องนั้นในการเล่นเกมรุกของเขาให้มันมีชีวิตชีวาเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแมนยูเนี่ยควรมองหาแบ็ครายใหม่เข้ามาอย่างเช่นแบ็คขวานี่แหละในตำแหน่งที่เจดอนซานโชเนี่ยเคยเล่นนะครับก็ประมาณนี้นะฮะส่วนเรื่องของโรบินฟานเบอร์ซี่ครับก็ได้ออกมากล่าวชมกานาโชนะครับซึ่งทางโรบินฟานเบอร์ซี่เนี่ยก็ได้มีการยกย่องอเดฮันโดกานาโชครับว่าเป็นนักเตะที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากนะครับซึ่งทางโรบินฟานเบอร์ซี่บอกว่าทางกานาโชเนี่ยคือคนที่ต้องจับตามองเป็นพิเศษนะครับคุณรู้ว่าเขาเนี่ยยังเด็กนะฮะแล้วก็เป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงมากๆด้วยนะครับหากคุณดูการรับมือกับสถานการณ์ที่ยากลำบากของเจ้าตัวการจัดการเกี่ยวกับความกดดันสร้างสรรค์โอกาสต่างๆสำหรับเด็กในวัยใกล้เคียงกับเขาเนี่ยมันถือว่าเป็นเรื่องที่พิเศษมากๆเลยนะฮะที่กานาโชทำนะครับแล้วก็ประเด็นปิดท้ายกันดีกว่านะครับก็คือเรื่องของการเทคโอเวอร์นะฮะข้อมูลช่วงเย็นครับมีข้อมูลออกมาจากหลายๆสื่อทั้ง BBC Romano นะครับแล้วก็ Daily Mail มีการรายงานในทิศทางเดียวกันว่าตอนนี้การพูดคุยเนี่ยมันไปในทิศทางเชิงบวกเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ตัวแทนของฝั่งกาตาร์ใช้เวลาราวๆ10 ชั่วโมงนะครับในการพูดคุยในการสนทนากับทางสโมสรแมนยูนะฮะซึ่งพวกเขาเนี่ยยังคงมุ่งมั่นที่จะซื้อสโมสรแบบ 100% หลังจากที่มีการเจรจากันหรือว่ามีการพูดคุยกันเป็นรอบที่2นะครับซึ่งก็คาดว่าน่าจะมีการเสนอราคาเม็ดเงินอย่างเป็นทางการแบบใหม่ในเร็วๆนี้นะครับแผนการของฝั่งกาตาร์ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับก็คืออาจจะมีการปรับราคาขึ้นปรับราคาลงก็รอติดตามกันแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมองว่าน่าจะมีการปรับราคาขึ้นเพื่อให้มีการเทคโอเวอร์ได้สำเร็จนะฮะตามที่ตระกูลเกลเซอร์ต้องการนะครับส่วนทางฝั่งของเบนเจคอบนะฮะนักข่าวทางด้านฟุตบอลเนี่ยก็มีการวิเคราะห์กันออกมานะครับว่าในมุมมองเขาเนี่ยเขาคิดว่าแฟนๆของแมนยูเนี่ยต้องการสิ่งที่เรียกว่าอยากให้ตระกูลเกลเซอร์เนี่ยออกจากสโมสรไปนะครับซึ่งมันก็มีความหมายตรงๆก็คือแฟนบอลส่วนใหญ่เนี่ยอยากให้ตระกูลเกลเซอร์เนี่ยรีบๆขายสโมสรออกไปทันทีนะฮะโดยที่ไม่ต้องการให้ยื้ออีกแล้วนะครับอะไรประมาณนั้นนะฮะนอกเหนือจากนั้นครับเบนเจคอบก็มองเกี่ยวกับสถานการณ์ตำแหน่งศูนย์หน้าของแมนยูเหมือนกันครับที่น่าสนใจเกี่ยวกับตัวเลือกนะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็มองไปที่เฮนรี่เคนกับโอซิมเฮนนี่แหละพูดกันแบบทุกวันเลยนะครับแต่ว่าในรายของดูซานวลาโฮวิชเนี่ยก็มีโอกาสที่แมนยูคิดที่จะเซ็นเหมือนกันในช่วงซัมเมอร์นี้ฮะเป็นเป้าหมายที่มองข้ามไม่ได้นะครับเกี่ยวกับศูนย์หน้ารายนี้นี่ฮะของทางยูเวนตุสนะครับโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ